ว้า
ไผลักเสือกควายกู
ลักข่อยเบิ่งซื่อ
บรรยากาศดีแท้ว่ามื้อนี้ โอ้ยเนาะ แต่ลม เป็นตานอนเว็นเหรอวะ นอนนี่ก็นะ โอ้ เป็นตาขาดแต่วะ ปูสาดนอนดีกว่า <laughs> โอ้ย กูนี่แล้ววะ เอ้ย กูนี่ละ นอนนี่ละเว้ย โอ้ หมดบ่มีตัว เอ้ย
เอ้า ผู้ใดนั่นน่ะ โอ้ย มันมานะ นอนสบายแท้ ลมพัดไวๆ โอ้ย ได้การก็ได้ นำหาหมา หมาก็บ่เห็น แล้วไปมาสวน เอา ขนาดคนๆ มาเนี่ย กินก่อนนะ เอา เอาบ่าวอุดรตัวนี้ โอ้ย มันนอนขืดๆ นี่นี่เนาะ นี่เนาะ อุ๊ย ว้า อู้ ว้า โอ้ย นอนก็บ่เอา ตีนสโล โอ้ย งืดหลาย โอ้ ว่าเป็นบ้ง <laughs> ปานบ้งน้อย <laughs> มาแล้วเว้า อุ้ย ว่าเจ้าของคักของแน่ อุ้ย ว่าเป็นบ้ง อุ้ย สั่งแท้ล่ะ เอาไปลองมานอนอย่างนี้วะ โอ้ บ่ปลุกดีกว่า ไว้สิล่ะ เห็นที่บ้านมาที่บ้านเห็น <laughs> มาเก่งคนดีหลาย ก็เปิดตาโลด บ่บอกคนดอก บือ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  บือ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  เออ ดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่ ว้าย จะขี้เกียจเลยล่ะ โอ้ย โอ้ย ของน้ำไปก่อน โอ้ย น้ำหาไหนจานสวนนะ โอ้ย เดือดหัวดิ ว้า
วันเห็นไหม โอ้ย โอ้ยแมงวันแมงหลายอีหลีวะ ไปลักเสื้อกล้วยกูไปลักเสื้อกล้วยกู
บ่ได้ลัก
ข่อยว่าแล้วหลังไม่ไป เท้าร้อน
ข่อยบ่ได้ลักข่อยเบิ่งซื่อๆ
นั่นเจ้าเบิ้งเจ้าก็ต้องลัก
ข่อยบ่ได้ลัก
เจ้าแท้ๆลักเสื้อกล้วยเฮา
จะมาลักดิข่อยบ่ได้ลักข่อยเบิ่งซื่อๆ
นั่นเบิ้งก็ต้องเห็นต้องลักมานี่ดูเจ้าอย่าเฝ้าไป
โอ้ ยบ่ได้ไปนะเออ เฮ้ย
โอ้เพิ่นนี่เว้ย
หมากับเฮีย อีการกับเฮีย มันยากน้ำคนอีกเฝ้าไปหาหมาอยู่
เจ้าเป็นหยังคือลักเสือควายเฮา
ข่อยบ่ได้ลักเสือกเจ้า
เพราะว่าเจ้าลักเสือควายเฮา
ข่อยสิลักจังไดเอาเจ้าเบิ่งดูข่อยถือมาแค่นี้น่ะกับกระตาข่อยสิเอามาได้ใส่เสือกเจ้าน่ะ
เพราะว่าเจ้าลัก
ข่อยบ่ได้ลัก
เจ้าลัก
ข่อยเบิ่งซื่อๆ
เจ้าลักเสือควายเฮา
ข่อยบ่ได้ลักบังปากข่อยบ่ได้ลักข่อยเบิ่ง
เบิ่งปากข่อยเจ้าลักเสือควายเฮาเฮาว่าน่ะเจ้าย่างไปเมื่อกี้นี่
ซื่อๆ
เจ้าเบิ่งซื่อๆจังไดเบิ่งซื่อๆเจ้าก็ต้องลัก
เอ้าคนเบิ่งแม่เบิ่งเอาตาเบิ่งแม่บ่ได้เอามือลักข่อยบ่ได้ไปค้ำไปหยังเลยเด้บ่ได้ไปจับเลย
การเบิ่งแล้วมันต้องเกิดกิเลส พอเกิดกิเลสแล้วมันต้องลักเสือกกล้วยเฮา
โอ้ยข่อยบ่ได้ลักยังว่าข่อยบ่ได้ลัก
เจ้าลัก
ข่อยเบิ่งซื่อๆ
เจ้ามาเอาหยังมาเมื่อกี้นี่
เอาข่อยมากับตะกร้าข่อยไปซื้อนี่ตะกร้าข่อยเจ้าบองข่อยนี่น่ะ
เพราะว่าเจ้าลักเสือกกล้วยเฮาแท้มีแต่เจ้าเราอยู่ละแวกนี่หน้าข้างเฮามีแต่เจ้า
ก็ข่อยมาหาเจ้าข่อยก็เห็นเจ้านอนขึ้นอืดอยู่นี่
นั่น
ว่าข่อย
ตอนข่อยเจ้าลักตอนข่อยรับแม่นบ่ลักรับข่อยแม่นบ่
บ่ได้ลักลับเจ้า
เห็นข่อยนอนเว้นนี่เอาโลดเจ้านี่
ข่อยมาหยอกมือแล้วข่อยกันนี้
นั่น หยอกวื้อๆนั่นล่ะเจ้าเห็นแล้วจะต้องลัก
โอ้ยยังข่อยบ่ได้ลักข่อยสิมาลักอีหยังของเจ้าเดี๋ยวนี้
ใส่เบิ่งดู
เอาเนี่ย
อ้าปากเบิ่ง
โอ้ยมันบ่ติดปากบ่ได้ดอกโอ้ย
บ่เจ้าอมความลับไว้บ่
มันสิอมหมดอยู่ซะบ่ความลับมันสิใหญ่แท้ เอาเบิ่งบ่มีหยังอ่ะนั่นเด้เดี๋ยวบ่มีหยังเลยตะกร้าเจียวบองเนี่ยมึงดูข่อยตัวเปล่ากับตะกร้ากับเจียวบองมึงดูเจ้าเบิ่งดูนี่เจ้าเบิ่งดูเจ้าเบิ่งดู
ใส่ ข่อยว่าเจ้าลักเพราะว่าเสื้อคุ้ยของมันใหญ่
โอ้ยมันสิใหญ่ทำไดมันบ่ใหญ่หยังวะ
มันใหญ่
มันน้อยๆนึงมันสิใหญ่จังไดอยู่นี่น่ะ
นั่น
เอ้า
เจ้าคือว่าเนาะเจ้าตัวข่อยไงเจ้าว่าเจ้าย่านข่อยฮู้ว่าเจ้าลักเสื้อคุ้ยเฮา
มันข่อยเห็นน่ะมันน้อยๆนึงมันคือบงขนนี่แหมมัน
บ่ ข่อยมานี่ข่อยแบกมาเลยเสื้อคุ้ยข่อยนั่นน่ะ
เจ้าแบกมา
เออ ก็ข่อยแบกมานี่แหม ข่อยแบกมากับมือ เสือกข่อยเส้นบักใหญ่นึงนี่
เสือก
เออ
สรุปมันเสือกอีหยังเนี่ย
เสือกควาย เจ้าได้ลักเสือกควายข่อยบ่ มันเส้นบักใหญ่นึง
ข่อยก็บ่ได้ลักแล้ว ข่อยเบิ่งซื่อ
นั่น ข่อยว่าแล้ว เจ้าเบิ่งเจ้าต้องลัก
ข่อยเบิ่งอันเสือกอันนี้แหมนี่ ข่อยบ่ได้เบิ่งอันอื่น
โอ้ย ก็ว่าอยู่ แล้วเสือกควายข่อยไปไสบัดนี้หาดู
เอ้า เจ้าแบกมาเจ้าก็หาตั๊วเนาะ
หาซอยข่อยดู
บ่แล้วเนาะ โอ้ย ยากผู้อื่นเถอะเนาะ
หาดู มันเส้นบักใหญ่นี่ เสือกควายข่อย
โอ้ย เสือกควายว่าซั่น ข่อยน่ะเห็นแต่บ้งขน ข่อยก็อย่าบอกข่อยเห็นแต่บ้งขน ข่อยบ่ได้เห็นเสือกเจ้า
ข่อยว่าเจ้าเอามาลักเสือกควายข่อย
เอาล่ะ
นี่เด้ เสือกควาย เนี่ย ใหญ่บ่ เส้นบักใหญ่เนี่ย เสือกควายข่อย
โอ้ย โอ้ แม่นอยู่ มันใหญ่อีหลี
เออ มันใหญ่
ใหญ่กว่าบ้งขนเจ้านิดนึง
โอ้ย เจ้าหนีไปไสก็หนีเด้อ ไปไป โอ้ แอบเบิ่งยังมาดูถูกกันอีก
แต่บ้งขนนี่ เฮ้ย
หนีไป โอ้ย
บ้งขนนี่
งึดไหลาย